โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บ้านท่าตะเภา
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภา เดิมชื่อโรงเรียนท่าตะเภา ก่อตั้งโดยขุนอนุบาลศรีมาลักษณ์ นามเดิมโคยูเบง นายอำเภอเมืองชุมพรในสมัยนั้น จัดตั้งการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษา ภายใต้สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาได้โยกให้เทศบาลเมืองชุมพรจัดการศึกษา และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภา ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวะ ธเนนะ เสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์
ถึงเวลาเปลี่ยนการเรียนการสอนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภา อัตลักษณ์ของนักเรียน วินัยดีมีวิชาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภาซีนหนึ่งคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
ภายใต้นโยบายวิสัยทัศน์เทศบาลเมืองชุมพร
เราจะมุ่งสู่ความสำเร็จได้โดยมีวิสัยทัศน์
สถานศึกษาได้มาตรฐานครูและผู้เรียนมีคุณภาพ
ก้าวทันเทคโนโลยี สืบสานประเพณีวัฒนธรรม
สร้างสัมพันธ์ชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภาเปิดรับการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ระดับชั้นอนุบาลได้มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักการเรียนรู้ผ่านการเล่นเน้นความสุขค่ะ ไปไปเล่นกัน
มีสัตว์อะไรบ้างเขาทำอะไรกันใครเป็นเด็กดีใครเป็นเด็กไม่ดี
พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กความสัมพันธ์มือและตาแล้วก็พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะเย้
ชั้นประถมศึกษาเรียนดีมีความสุข เฮ้ย อะไรอ่ะ พร้อมสนุกไปกับการเรียน เรียนถึงหน้าไหนแล้ว
ระดับมัธยมศึกษามีระเบียบวินัยพึ่งพาตนเองได้
เราส่งเสริมให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำ
กล้าทดลองในสิ่งใหม่
เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์จริง
เตรียมตัวเข้าสู่การประกอบอาชีพ
และศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย
ส่งเสริมการเรียนด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี
อ่าได้แล้ว เฮ้ยสารครบยังอ่ะ สีเดียสุดยอดมาก
มุ่งเน้นพัฒนาส่งเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อนำไปศึกษาต่อในต่างประเทศ
你好，你叫什么名字呀？
我叫ธัญพร你呢？
我叫หัทยา。你吃饭了吗？
Teacher, I'm done sure concert.
Listen carefully. Concert.
Concert. Did you enjoy the concert?
Yeah, it was amazing.
เพื่อนๆสามารถฝึกทักษะทางด้านกีฬา เพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่นักกีฬามืออาชีพในอนาคต เช่น ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล และปิงปองครับ
โรงเรียนของเราเปิดโอกาสในทุกด้าน เพื่อให้เพื่อนๆได้มีเวทีแสดงออก และยังรักษาศิลปะและวัฒนธรรมไว้ด้วย
นักกีฬาจักรยานเสือภูเขา ผู้พิชิตเส้นทางท้าทาย นักวิ่งอาชีพ ไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือวิถีชีวิต ฝึกฝน เผชิญหน้ากับความท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยรางวัลอันล้ำค่า Cover Dance ฝึกฝนทักษะการเต้น พัฒนาวิธีการเต้นของตัวเอง
Look at you, 넌 못 감당해 날. You took off hook, 기분은 cold like brew. Look, Tomboy. Yeah, I'll be the tomboy. This is my attitude. Yeah, I'll be the tomboy.
มวยไทยอาชีพ ศิลปะการต่อสู้ที่สืบทอดมายาวนาน เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมไทย และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
พี่สิหาเจ้าแล้ว สิให้พี่ทำจังได้ มีแค่หัวใจจะมองไม่เห็นมันเจ็บปวด ยอมรับโดยดีทนทุกข์ทรมานเพียงแค่ได้มองด้วยความห่วงใย ที่มี ต่อเจ้าแม้ว่าพี่จะอยู่ไกล แต่ใจพี่อยู่ใกล้เธอ
คีตมวยไทย กิจกรรมออกกำลังกายสุดมัน ที่ผสมผสานท่ามวยไทยอันทรงพลัง เช่น หมัด เท้า เข่า ศอก เข้ากับจังหวะดนตรีที่เร้าใจ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
นี่คือรางวัลเกียรติยศ ความภาคภูมิใจของเรา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภา
นอกจากความรู้ในวิชาพื้นฐานที่เราได้เรียนรู้ การฝึกทักษะในด้านต่างๆ ที่เราได้กล่าวมา
ยังมีพื้นฐานอีกสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนของเราให้ความสำคัญ คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณครูคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ
สอนร้องอยู่ครับ
เรียนรู้สร้างความเข้าใจผสมผสาน น้องกินน้ำยังครับ สวัสดีค่ะ
ต่อยอดให้เกิดความสุขในอนาคต
วิไก่น่ารักจังเลย
เฮ้ย ถึงแล้ว
ที่นี่ศูนย์ฝึกอาชีพบ้านท่าตะเภา วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำเครื่องแกงส้มและเครื่องแกงกะทิค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานนวดเท้าเพื่อสุขภาพ
เชิญค่ะ
วันนี้เรามาจับมือกัน
เพื่อปฏิวัติการเรียนรู้
สู่ยุคดิจิตอลเทคโนโลยี สืบสานประเพณี และวัฒนธรรม
เริ่มต้นจากตัวเรา
ทุกๆคนมีบทบาทที่สำคัญ
ปลดล็อกศักยภาพพัฒนาตน
คิดนอกกรอบกล้าทำสิ่งใหม่
ๆ มุ่งสู่ความสำเร็จ
ทุ่มเทอุทิศตน
มาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงกับเรา
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภาเฮ้
เนี่ยโครงงานกระแตแต้แวดทำยัง
ยังที่เหลือแต่เก็บรูปภาพ
เฮ้ยอย่าขำดิ โอ้ ไอ้อะ อะไรกันแต้อะไร
วันนี้เรามาจับมือกันเถอะ ไปยังไงอ่ะ
ถึงเวลาเปลี่ยนการเรียนการสอนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภา อัตลักษณ์ของนักเรียนมีวินัย วินัยดี
มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไร มันมีอะไร บอกมาสิ มันมีอะไร ตัดไปตัดไปตัดไป ครับเธอมองหน้าคนฟังเขาสิ เธอไม่มองไปทางอื่นสิ
เข้าทันเทคโนโลยี สืบสานประเพณีวัฒนธรรม
เรียกหน้ามอง เลี้ยวไป
ได้ทีจ้ะ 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 ได้ยัง
กล้องกล้อง record action คิว Action
เล่นก่อนดูไม่แกล้งแน่เลยเนี่ย
ร้องยัง จะร้อง จะร้องกี่โมง
ทุ่มเทอุทิศตน
ผมนายชัชวาลอินน้อย นั่นแหละครับ ชัชวาลอินน้อยเป็น พิธีกรในรายการนี้ครับ เราจะมานำเสนอหัวข้อ
น่ารักจริงๆเลย ร้อนร้อนร้อน action จะร้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันแสบ
มันอยู่ตลอดไง
ไปถอยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภา